ทางน้องมอปทุมนะครับขับขี่โดยโอซ่าไทยแลนด์ เบอร์สิบสี่วิ่งเที่ยวที่สอง
อ่าพี่เลี้ยงออกให้หมดเลยนะครับตรงนั้นห้ามนั่งครับออกให้หมดเลย ไม่ออกไม่ปล่อยรถนะครับออกจากประตูไปเลยนะครับ พร้อมนะครับเอ
โอเคครับขอภาพขอภาพนิดนึงโอเค
พร้อม
เอาใหม่ครับ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ แท็กเอ พร้อม พร้อมนะครับพร้อม หกจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
ได้งั้นแป๊บจองเอาพี่มันนะ แป๊บนี้จองเอาพี่ โอ้โอ้อยาก ไอ้พี่กลัวกว่า มันชัดเลยสิ ชัดเลยเหรอมึงได้อ่ะ
เบอร์สิบแปดไม่วิ่งนะครับเขาวิ่งเที่ยวเดียวนะครับ หน้าเอยังไม่ได้เรียกนะครับอย่าเพิ่งเอาออกมานะครับอย่าเพิ่งมาแจมพูดง่ายๆนะครับเอาเข้าไปก่อนนะครับ
เอ็กซ์แมน
เบอร์สิบเก้าแท็กเอครับ
เอาไว้ลง น้ำมายก
อายุเท่าไหร่
แม็กเอเวส
เบอร์สิบเก้านะครับตั้งน้องบูต่ออยู่ใน
ไปไปเพื่อนไม่เอายาซุปมาซุปก่อนนะ ป่วยเออถ้าซุปไม่ต้องไปเคเคแล้วนะ เก๋ๆคนวะ ไม่ซุปไม่เออต้อง ไม่เว้ยคนซุปเออไม่เดี๋ยวว่ามันเปลี่ยน โอ้